สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube คลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องศรีสะเกษแม็คโครซิ่งนะครับ ดูสายจวดแล้วมาดูสายนิ่มบ้างครับ สำหรับรถแมคโคร นิ่มนวลครับทีนี้ แต่ว่ารถไถเราจวด จะเลิกงานแล้วครับ น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้ว งานทั้งวันครับ ไม่รู้ได้กี่เที่ยวนี้ ได้ไม่เยอะหรอก ดู จากต้นไม้ก่อนครับ นี่ถ้าหมดนี่ก็น่าจะได้ขุดสระทีนี้ก็น่าจะง่าย น่าจะได้ร้อยกว่าอยู่ครับ เมื่อเช้า ห้าสิบ ห้าหนึ่งห้าสอง งานหกสิบเจ็ดสิบเที่ยวนะครับ งานมันไม่ ได้ไม่เยอะนะ ทำงานสองวันนี้ ถ้าลอกนาวันเดียวนะครับ ได้เท่านี้เลยนะ ดินมันเอายาก แต่ว่าเขาให้ก็ดีแล้วครับ ทุกวันนี้เลือกไม่ได้นะ ใส่เยอะๆครับ งานจะได้ออกงานก็ออกไปเรื่อยๆครับ จอดแล้ว เดินมาพักครับ ตั้งแคมป์ครับนี่ค่ายพักแรมครับ จุดไฟ นี่ยกดำแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เรียบร้อย นะสวัสดีอีกครั้งครับ สวัสดีครับ